เบิ่งสิอ่านคอมเมนต์เนี่ย
ป้าดาวลอยดวง
ชัดค่ะ ร้อยดวงยัง <laughs> ดาวล้านดวง
ชัดค่ะขอบคุณค่ะฝากกดติดตามเฟซบุ๊กไม่ใช่เพจของ
เพจ
Facebook เพจ
วางลิงก์ให้แล้วเด้อ มากดติดตามกดอันนั้นให้แน่กดถูกใจกดติดตามให้แน่ค่ะ
อยู่ไสอยู่นครพนมบ่
บ้านอยู่นครพนมอยู่สกลสองที่ ทั้งนครพนม
เอาเป็นคนหลายที่
เป็นคน ไปเรื่อยเปื่อย
เป็นคนหลายที่
เป็นคนทุกที่จ้า เป็นคนทุกที่ ไล่สองเครื่องมันเลยจะตีกัน
อย่าเปิดเพลงเด้อ อย่าเปิดรายได้แต่ห้ามเปิดเพลงเด้อ ยังบ่ทำรายได้มาสิบอกก่อนขี้คร้านไปรายงานตัว
คนดังก็แบบนี้แหละต้องไปรายงานตัวเห็นภาพอยู่บ่พี่น้องเอ้ยเห็นรูปข่อยอยู่บ่
คือตัวใหญ่อะไรอยู่ในกล่องหนู
สูงบางใหญ่อะไรเนาะ
คอมเมนต์แน่ๆนั่นว่ามันใช้งานได้ไหม
เออบ่ยังบ่มีคอมเมนต์บ่มีอย่างเลย เห็นชัดไหมเดี๋ยวเอมี่จะเข้าไปคอมเมนต์ตัวเอง ความคิดเห็นอ้าวคือเขียนบ่ได้
เอาคือเขียนบ่ได้หนูมาแม่ก็ช่องไงมาแม่น
เขียนแค่นั้น อ๋อได้
นี่เรียกช่องนี่
เออ
รูปตรงสติ๊กเกอร์ไปสิ
เห็น ชัดบ่คะ
47ก็400หรือ400จากเป็นพัน ขอบคุณค่ะ โอ้ยหิมะยังบ่ละลายแม่งงแดดอยู่ตะหังหิมะยังขาวจากผากอยู่ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยายนกมาปลุกเอามื้อนี้ค่ะ
ปกติยังบ่ตื่นมา
ยังบ่ตื่น
พี่ก็บ่ได้โทรบอกนะเพราะว่าพี่กับ พี่ย่านพี่ไปกินยาแล้วนอนนะ
สิไปไทยแล้วสิไปไทยแล้วก็
จากกันนี่สตามไปอยู่
เพิ่นมาล่ำลา
จะไปลงสนามบินใดดี
สนามบินเชียงใหม่
มองเดียวละ ขอลงเชียงใหม่ สิไปหาตู้ติ
เออไปลงสนามบินเชียงใหม่
ไปหาพี่ตู้เหรอ
อืม
ตู้หา
อืม
บอก ก็ต้องต่อเครื่องไม่ใช่เหรอหนู มันมีลงภูเก็ตตรงมีมันบ่
อืม
แล้วก็มี
สิไปลงอย่างภูเก็ต
มาแมน มันมีสิว่าจากฟินแอร์ไปลงภูเก็ต
มี มี
แล้วก็ไปลง สุวรรณภูมิ
เอมี่ลงสุวรรณภูมิ ไปเจอญาติพี่น้องก่อน
ท่านดอนเมืองนี่เนาะ
ทันดอนเมืองยังว่าทัน
มาครั้งแรกฟินแลนด์พี่ก็มาดอนเมืองแหละ
เออ10 ปีที่แล้วยังอยู่ดอนเมืองอยู่เลยบินดอนเมืองสมัยก่อนนะ
ตอนนี้อยู่ไหนลุ่มๆดอนๆลุ่มๆดอน
ดุมดอนดอน ต่อเครื่องสามเครื่องคุณนะ8แล้ว ซัดบอกคะซัดบอกคะ
ๆยกนิ้วยังไงก็ได้บ่เครียดดอกขอให้คอมเมนต์นะคะ
คอมเมนต์แน่พี่น้องเอ้ยเห็นรูปบ่เห็นรูปเอมี่อยู่บ่คะ เขาหนีจากนั่นมาพี่ไง
จ้าบ่เป็นหยังจ้ะไปพูดเลยบ่เป็นหยังบ่ไม่มีปัญหา เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวไป
อืม
แกใครเขียนให้เขียนเก่าๆเห็นคอมเมนต์
ฝากติดตามไปเด้อจ้าเด้อเอมี่ก็เป็น
หาเงินเลี้ยงลูกใช่ไหม
หาเงินเลี้ยงลูก
ชัดเจนนะก็คืออยากมีรายได้อะหาเงินเลี้ยงลูกผัวไม่เอาแล้ว
ใช่
ผัว
<laughs> ผัวขึ้นหิ้งแล้วค่ะอันนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาเลย
วิใคร ออสการ์
ไปเมืองไทยก็สิไปขายนาริตะนั่นแหละจ้า
ออสการ์มานี่มา
จะไปขายกาแฟขาย
โอ้
อหยัง ผลิตภัณฑ์ของนาริตะเพราะว่าอยู่เมืองนอกนะมันส่งมายากพี่น้องเอ้ย
ลูกค้าต้องออกค่าส่งเอง
ค่าขนส่งค่าภาษีค่าอะไรต่างๆมันเฮ็ดบ่ได้มันเฮ็ดธุรกิจหยังบ่ได้จ้าบ่คุ้ม
ไม่ได้ไม่คุ้มเสียไม่คุ้ม
เป็นห
เหนื่อย
ยังย่านกเราจังบ่เฮ็ดเราอยากเฮ็ดสิตายอยากเฮ็ดกับลูกน่ะพี่น้องเอ้ย
เหนื่อย
สวัสดีค่ะรถดีออนทัวร์เห็นชัดไหมคะ พิมพ์มาให้หน่อยซิว่าเห็นชัดบ่
เอาพี่ แสงทองฟินแลนด์เลยน่ะ
รถดีออนทัวร์นะ
แมน
แสงทองฟินแลนด์เหรอสวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะนะเอมี่ฟินแลนด์นะคะ
แม่
ไปก็สิไปอยู่กับหลานนั่นล่ะสนับสนุนหลานขายของให้หลาน ขายให้น้องบิ๊กนั่นล่ะเป็นตัวแทนแม่เพิ่น
ก็บัญชี
แม่เพิ่นนั่นอัน
dealer
คุยกันตลอดเวลาเด้อว่าอยากอันเอาผลิตภัณฑ์อย่างมาขายอยู่เมืองนอกมันก็ขายยากพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่ได้อยากบ่แม่นว่าบ่อยากขายอยากเฮ็ดธุรกิจในครอบครัวให้มันเติบโต
อย่า
เอมี่ก็คือ ว่าง่ายๆแล้วก็คือญาติผู้หนึ่งนั่นแหละเอาง่ายๆชัดเจนครับหันเขาเบิ่งได้ชัดเจนครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เอมี่ก็ ไปงวดนี้เนาะก็บอกเป็นตัวแทนเป็น
บอกกลับมาบอกกลับมาเนาะ
ครับ
จะกลับมาทำไม
<laughs> เป็นตัวแทนของย่านกนั่นล่ะ ไปซอยกัน
เก่าบัญชีพี่เก่าซื้อพี่ไปเมื่อวาน
ซอยกันทำมาหากินถ้าเกิดมันมีอย่างดีๆประสบความสำเร็จเดี๋ยวย่านกเราก็สิตามไป
dealer
ซอยกันเฮ็ดนี่แหละเลยเฮ็ดของนาริตะเฮ็ดของลูกของหลานนี่ล่ะ แต่ว่าอยากให้ทุกคนน่ะ
ถ้าอุดหนุนโลด
เข้าใจว่า เฮาหาอยู่เมืองนอก เฮาสิเอาผลิตภัณฑ์อย่างมาขายเนี่ยเฮาต้องหนึ่งเสียภาษ
ฟินแลน
ี
ด์ยุโรปนี่ยางตอนนี้
ทุกยุโรปเลยจ้ะแต่เยอรมันสิง่าย
อาม่านั่นแหละอาม่าหน่อยๆมันก็บ่คุ้มมันบ่ล่ะ
เยอรมันกับสวิต บ่คุ้ม มันบ่คุ้มค่าตั๋วเครื่องบิน
เอามาหลายก็เสียค่าส่งอีก
บ่พี่นกต้องเข้าใจว่าถ้าเฮาเอาเข้ากระเป๋าท่องเครื่องมาบ่เสียภาษีอยู่ที่ถ้าเขาจับตรวจสุ่มน่ะสุ่มตรวจน่ะอยู่สนามบินเราต้องเสียภาษีนะจ๊ะ
อืม อืม แม่น
มันจะบ่รอดแล้วบัดนี้ไปพี่นุชเอมี่ไปพรุ่งนี้ค่ะไปพรุ่งนี้ นั่นแหละไปก็ จะ วันหยุดว่าจะไปหาไปพรุ่งนี้แล้วค่ะ
ท่านอยู่ ท่านยัง
พรุ่งนี้จะบินไปเมืองไทย
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
อยู่เมืองนอกน่ะพี่น้องเอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
้ยเฮ็ดหยังก็ลำบาก ถ้าเฮาบ่
สวัสดีครับเฮ็ดเป็นไง
มีงานเฮ็ดนะเฮ็ดเป็น
สวัสดีครับ สวัสดีครับเย่
<laughs> ยิ้มยิ้มยิ้ม เย
เย่
้
เย่เย่เย่
ฝากติดตามหน่อยนะคะ
สวัสดีครับผมจะไปอยู่ไทยแล
เออ้
วโอ้
หาเงินเลี้ยงลูกหาเงินเลี้ยงออสการ์
ย ผัว
หาเงินเลี้ยงลูก
ผัวอยู่บนหิ้ง
อยู่เมืองนอกกับบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย มันอยู่ยากอยู่เมืองนอกอะก็เลยว่าจะไปเมืองไทย
ถ่ายรูปไหม
ไปเมืองไทยกะยังจะได้มีลู่ทางทำมาหากินกับไปขายผลิตภัณฑ์ของบิ๊กนั่นแหละของนาริตะของ แพรวพราวแสงทองฟินแลนด์นั่นแหละ
โอ้อุ้ยอุ้ยอยากได้โทรศัพท์อ้าว
พอได้เลี้ยงลูกนะ พอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าล่ะ นั่นแหละ เป็นตัวแทนของย่านกไป เมืองไทยรอบนี้ค่ะถ้าทุกอย่างมัน
พูดไปขายแทน
ไปขายแทนเพื่อนน่ะสิตามไปอยู่ บ่แม่นบ่ตามเด้อเพิ่นสิไปเซอร์ไพรส์อยู่เด้อค่ะเด้อบ่แม่นบ่ตามเด้อ แม่นหยังก็ได้จังหน่อยเห็นนายยายนกปรออยู่เมืองไทยพุ่นเด้อ
มันไปพร้อมกันดิ ตอนนั้นก็ละหมองวะ
เออเจ้านั่ง business class เราเกาะล่อไป ยายนกเกาะล่อไปพี่น้อง
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับทุกคร
คัรับจ้าก่อนจ้า
บ ทุกครับลูกเจ้าของทุกครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะตอนนี้นาริตะไปเที่ยวญี่ปุ่นจ้าจ้านะ อันนั่นแหละก็จะได้ไปหาเขานั่นแหละเขา
เอาของลงไปส่ง
เขาก็จะได้ไปวางแผนเหตุธุรกิจเหตุหยัง
พี่บอกของไปส่งคนมอง
ก็ต้อง VIP สิคะ
คือบ่ไปส่งบ่ขายนะติ
บ่ขายค่ะ เขาต้องเอามาส่งให้น้าถึงที่ค่ะ
เออของบ่แม่นหน่อยๆหลักแสน
ต้องให้มาส่งให้น้าค่ะ
อืม
น้าจะไม่ไปเอาเองค่ะต้องให้ขับรถมาส่งให้น้าค่ะถึงที่ค่ะ <laughs> หัวเราะหัวเราะหัวเราะอีหยังรถดีออนทัวร์
ผู้บนเศร้าไอ้ที่ว่าอันนี้ที่คนว่าอย่าง คอนวอย
คอนวอยบ่
อยู่มาโดนแล้ว
นั่นล่ะ วันเกิดบิ๊กก็จะได้ไปนั่นล่ะเดือน6เนาะเดือน6คือเก่า
2 เดือน 6
แต่เพิ่นสิจัดมื้อใดก็บ่ฮู้ล่ะแต่เฮาก็ไปซูซี่ไป จองโรงแรมไว้เรียบร้อย <laughs> นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยอยู่เมืองนอกกา
ก็เรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
อยู่ที่ไหนก็ต้องดิ้นรนจ้ะ
ดิ้นรนจ้าไม่ใช่ว่าอยู่เมืองนอกสบายนะจ้าเหมือนที่พี่เว้านั่นล่ะ ทุกคนต้องดิ้นรน
คอยว่าได้ดิ้นรนเด้ ดิ้นไม่ได้จะตายอย่างเดียวตอนเนี้ย
คุณย่าอยู่ไหนคะคุณนะ
อยู่แถวเฮลซิงกิจ้ะ อยู่บ้านเอมมี่มาแวะเอากับข้าวกับน้ำ
เอมี่สิไปไทยแล้วมื้ออื่นก็เลยบอกว่าพี่นกมาเอากะเพราไปกินเด้อ เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่แล้วไง
อืม
ลูกเต้าก็เก็บกับข้าวบ่เป็นก็เลยให้เพื่อนมาเอาไว้ไปไว้กินใส่ช่องแข็งไว้
มีแต่เกลือนะอยู่บ้านกับข้าวเนาะน้ำปลามีอยู่
โอ้
น้ำปลาก็มีอยู่จ้ะมีทุกอย่างยกเว้นอนาคต
ย กำลังหาอนาคตอยู่ยายนกหาอนาคตอยู่สับสนกับชีวิตนางค่ะ ค้นหาตัวเองอยู่ตอนนี้ค่ะ
ว่าเป็นอะไรกันแน่
นางค้นหาตัวเองอยู่ตอนนี้ แหละช่วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานพี่น้องเอ้ย
ฝากอันนี้เด้อฝากอุดหนุน เอมี่ฟินแลนด์ด้วยเพราะว่าให้นางไปเฮ็ดไห้นะคอยบ่ได้สะดวกนะ
อืม อืม อืม
อยู่นี่มันก็คือว่าเราของนำเข้าสิแต่ลูกค้าถ้าจะสั่งเมืองนอกก็จ่ายค่าส่งเองเออ
ค่าส่ง จ่ายค่าส่งเองคุณต้องไปเคลียร์ของเอง
อืมเพราะว่า
เพราะว่า เอมี่เคยสั่งมาเนาะ5 กิโลเขาก็คิดตามกิโลภาษีเขาจะถามว่าข้างในเป็นอะไรแบบเนี้ย
ต้องตอบอยู่หันปั๊บจุดสามมือไหม
โอ้สามมือเพื่อจะเคลียร์ของมาได้
อดีนะใส่ซื้อพ่อใหญ่หัวล้านบัดนี้เราจนง้อแงเราบอกว่าไม่ไหวนี่อะไรนักหนาอย่าเอามาอีกนะฉันไม่อยากมีปัญหาสินะ
อืม ใช่
<coughs> ลอยดวงแล้ว
น้องนาริตะจะไปหาย่าไหมคะ โอ้ยอันนี้ต้องเบิ่งแผนงานเขา พี่น้องเอ้ย
อันนี้ต้องไปถามเขาจ้ะ
เออ แผนงานเขา
เขาไปตอบเราตอบแทนไม่ได้เราตอบแทนเขาไม่ได้
ไม่เพราะว่างานเขาเยอะ งานน้องบิ๊กน่ะเยอะ เออ แสงทองฟินแลนด์งานเขามีเกือบทุกวัน
อุ้ยขึ้นแล้ว12,000 10,000
งานเงินเขาอ่ะเขาต้องเอาเงินไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ถ้าว่างเขาก็บินไปสิเป็นหยัง เออ แต่ตอนนี้ ย่านกน่ะ เรายังบ่ว่าง เรายังติดธุระหลายอย่างอยู่แต่ถามว่าเราอยากไปบ่เดี๋ยวเราก็ไปเองนั่นแหละ เดี๋ยวเราสิโผล่ไปเซอร์ไพรส์เองนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ไปแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวเจ้าหนีโอ้โหว่าอยู่สาขาเราต้องอยู่ในฟินแลนด์อย่างเดียว
<laughs> และส่งตัวแทนไปก่อน ส่งเอมี่ไปก่อน
ผู้นี้จะไปขายไห่ก็เถอะผู้นี้เอาซื้อคอยไปแบบว่าบ่แม่นซื้อเพราะยังคอยเป็น
เออ
dealer
ร่วมกัน
นั่งไว้ไปเฮ็ดไห่นะ
จะไปเฮ็ดร่วมกันนั่นล่ะ
เราอุดหนุนได้เลยจ้า
เอมี่กะจีไปวางแผนวางอย่างไว้ก็จะไปอยู่น้ำกันนั่นล่ะอยู่แถวสกลนครนครพนมอุดรนั่นล่ะบ้านเดียว
เวลาเดพี่มีผู้เบาเก่าอยู่ในญี่ปุ่น
ย้อยบ่เว้าถึงผู้บ่าว
เอ้าฐานะดีขึ้นอย่าคบอยู่
มึง
<laughs> ตอนรักกันฐานะแบบไม่ค่อยดีตอนนี้ รักเขา
เรื่องผู้บ่าวหันบ่ได้สนใจค่ะอย่าง
รักเขา วิกล้องสวยเนี่ย กินเลยจ้าหิวข้าวจ้าเอาเลยไฟสิดูดเลย ป้าไปกิน
เด้อพี่น้อง เตรียมตัวอุดหนุนในเด้
พูนไม่บอกกับเจ้าของนะ
อ
นี่ตัวน้อยนี่จะขายของใส่หาเงินซื้อนม
เออนี่แหละจะ หาขายของซอยแม่นี่ออสการ์นี่ หาเงินซื้อนมซื้ออย่างให้ลูกให้เต้า เออสิไปอยู่เมืองไทยกะบ่ได้มาไปเที่ยวได้ไปเฮ็ดธุรกิจพี่น้อง
แพมเพิร์สเต็มหรือเปล่าเนี่ย แพมเพิร์สไม่ได้เต็มใช่ไหม
ไม่เต็ม
เปลี่ยน
แล้วทำไมเธอต้องกัดด้วย ทำไมเธอต้องกัดด้วย
เขียวขึ้นไม่อันมันบาดด้วยนี่
บาดนั่นแหละมันกัดมืดเนี่ย
ลืมไป
นั่นแหละ ไปก็ไปปุ๊บปั๊บ
คอยกับไปไปสิไปเขาก็ไปให้กันแล้วปุ๊บปั๊บ
อยู่ เออ มันหน้าไปช่วงนี้ไปหน้าฮ้อน
เดี๋ยว อุ๊ยอะไร
มันเอาเข้าไป เออเอาโค้กให้มันเล่น
อันนี้ไหม นั่นแหละยังไงก็รออุดหนุนนะคะส่งทั่วโลกนะ
จ้า ทั่วโลกทั่วโลก
แต่ต่างประเทศก็ รับผิดชอบค่าส่งเอง
ค่าส่งเอง
ของติดค้างที่ไหนก็รับผิดชอบกันเองเมืองนอกมัน
เขามีหน้าที่ส่ง
มีหน้าที่ส่งมีหน้าที่ขาย เพราะว่าเฮ็ดน้ำกันแหละให้นั่งไปเพราะคอยไปมันเฮ็ดบ่ได้ในฟินแลนด์น่ะแต่ลูกค้าในฟินแลนด์สามารถสั่งได้แต่
ใช่
ค่าส่งอะไรคุณดูแลคุณเองสินะ
แม่นแม่น
มันกับ มันต้องหาช่องทางอ่ะเนาะเฮ็ด
นาริตะนะเอมี่กินของนาริตะลด8 กิโลเด้อพี่น้อง
ต้องคอยกันยังขายของอ่ะหน้าลาอยู่เด้อ
8 กิโล ลดตอนนั้น60 62 63ตอนนี้เหลือประมาณ54 53 54 กิโล น้ำหนักนะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไปเที่ยว กาฬสินธุ์น้ำเด้ออังกฤษอหย่างโอ้พี่เมื่อเดี๋ยวเห็น
อังกฤษสิ้นเดือนจ้าว่าสั้น ไปเที่ยว
โอ้เนี่ยไปหาไปเที่ยวหาแม่มาแม่ยินดีต้อนรับเนาะ
ยินดี
อังกฤษสิมาหนีหรืออังกฤษนะพี่
เดี๋ยว ขออนุญาตไปเที่ยวอเมริกาสักพักกับอังกฤษสิ้นเดือนจ้าอ๋อเราไปอเมริกา
บ่ได้มี โอ้ พี่พิมพ์เราอยู่อังกฤษ
เออกลับอังกฤษบ่ อยู่ตรงไหนคะพี่อยู่เลสเตอร์หรือเปล่าเอมี่เคยอยู่เลสเตอร์ค่ะ
อันนี้ก็เคยอยู่ แล้วคนขอนแก่น
เคยอยู่อังกฤษอยู่เลสเตอร์สมัยก่อนนะ10 กว่าปีที่แล้ว
เอาก็อยู่ไกลๆกันตะกี้เขาก็รู้จักกัน
รู้จักกัน แต่ก่อนนั้น
สวัสดีค่ะพี่พิมพ์สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับป้าพิมพ์ก่อนสวัสดีครับออสการ์อ้ยากนอนเหรอเดี๋ยวนี้
โอ ย อยากนอนแหละ นั่นแหละตามนั่นพี่น้อง
เราอุดหนุนได้เลยจ้ะ
เราหนุนเป็นตัวแทนของย่านกไปขาย ไปซอยกันทำมาหากินนั่นแหละ
อยู่ซื้อบ่ได้เด้อ
อยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าบ่ได้อยากขายด้วยอยากขายอยากจะทำธุรกิจ
มันมาสู่ค่าส่ง
อยากช่วยชีวิตอยากช่วยธุรกิจครอบครัวแต่บัดที่นี่ ด้วยสถานะ การขนส่ง
ยุโรป
ทางยุโรปแล้วก็ภาษีอย่างมันยากมันแพงเขาย่านโดนสุดตรวจสอบมาแล้วเฮาสิยุ่งเฮาสิยากเฮาก็เลยอยู่แบบธรรมดาของเฮาไปพอบัดที่นี่เอมี่ไป
พี่พิมพ์ไปแล้วเหรอ
เอมี่จะได้วางแผนได้อยู่เมืองไทยยังไงพี่พิม
ไม่ใช่อันนี้จารุณีจารุณีตอนนี้นาริตะจ้า
จะไป นั่นแหละเนาะ
พี่พิมพ์อยู่
เดี๋ยวเอมี่ก็สิมาไลฟ์สดดูๆเด้อฝากติดตามช่องหน่อยนะคะเอมี่ฟินแลนด์เด้อ
ก็ไปเนี่ยต้องไล่แต่ไม่มีแล้ว ต้องช่องทางขายของไง
แม่น
ต้องไลฟ์ในเพจโอเคโอเคจะติงหน่อยนะ
เดี๋ยวจะเอาลูกไปนอนแล้วเอาออสการ์ไปนอนแล้วออสการ์เหนื่อยหนักไปหน่อยเมื่อคืน
ง่วงแล้ว
<laughs> เนาะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายก่อน
เอ้ยมันเป็นแก่ มันเป็นแก่ อ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายเฮปป้ายังเฮปป้าก่อน
บ๊ายบาย เฮ
เฮปป้า
้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คิดถึงย่า สวัสดีค่ะ แม่บังออน สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตามเพจเอมมี่ฟินแลนด์ด้วยค่ะ
ฝากติดตามเด้อ
ตัวแทนขายของให้ที่ไทยค่ะ
เออ ไปทำธุรกิจรอย่านก ถ้ารุ่นย่านกแบบเคลียร์อย่างลงตัว
นี่เราสายบุญด้วยนี่
เคลียร์อย่างลงตัวแล้ว เราก็สิตามไปจ้า ช่วงนี้ให้เอมี่ไปวางแผนไว้ก่อน อยู่เมืองไทยนั่นล่ะ โอเค เอมี่ปิดไลฟ์ก่อนเด้อ กดติดตามไว้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ
ช่องทางขายของ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ สวัสดีครับ อยากนอนให้เอมี่
อยากนอน